พอวะปลา
เฮ้ยอะไรวะ
สองตัว
ปลาที่ไหน
ตัว ไปตัวนึงดิ
อะไรอ่ะ
สามเหรอ ไปนั่งให้
อะไร
นั่งขยับให้ได้สามโต๊ะไหมหรือว่า เอาสี่โต๊ะใช่ไหม
สี่ได้นะ
สี่สี่สิบหกพอดีเลย
เออ
สิบหกคันสี่สี่สิบหกโต๊ะสี่คน
โต๊ะสี่คนนะโต๊ะสี่คน
เฮ้ยมีพอดิ บ้าเนี่ยนอน
นี่ก็สี่นี่ก็สี่
โอ้มันคนมันมาเกินนี่หว่า ก็ต้องเหยียบเหยียบมา เตะเตะ
ไม่ได้ที่สอง
นี่อ่ะ
เฮ้ยมาอยุธยา
ไม่มี คล้ายไม่พอ เฮ้ย การ์ดไวรัสเข้า
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้
มันไม่ยอมได้
ไปไปนั่ง
รถรถรถ
ขอเบอร์ขอเบอร์จะได้ส่งรูปให้
อาจารย์เขาไม่ต้อง
ได้ทำอะไรได้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย เต้ตอนนู้นกินปลาเปล่า
โอ้ยปากกาทำไมโทรศัพท์ก็มี โอ้โหเร็วเร็ว
กินหมดแล้วเหรอ
พี่ครับไปไก่ก็จะไวเกินไปนิดนึง ไก่ก็จะไวเกินไปนิดนึงหน้าลุกไวเลยนะ
ให้พี่ไก่พี่ไก่นิ่งไม่ไหวนะ
พี่ไก่พี่ไก่ขยับไวมากเลยอ่ะ
เอ้าเขา เขาอยากได้ปากกา โอ้เยอะนะ
ตันหล่อมาเยอะก็ได้
ครับ มีทองครับมีครับมีครับ
กินกุ้งกัน
ตั้มตั้ม
ร้อน ช้อนไหม
ไม่เดี๋ยวต้มอ่ะ
เอาช้อนนะครับเดี๋ยวให้ครับ
ไอ้เสื้อลายที่เดินไปเดินมาอยู่ได้
จับภาพไว้เดี๋ยวไปประจานเลยอย่างนี้ คนเดียวไม่แบ่ง
นะส่งแล้วส่งแล้ว
อ่าบอกหอยไปรวมไว้หน้าโต๊ะเต้คนเดียวเลย ดูนี่เต้กำลังหนัก
มีจงมีจดอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาเริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วไปนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
ครับ
ยกยกมาเลย
ระวังเจ็บครับระวังเจ็บระวังเจ็บ ระวังเจ็บแตกนะครับ
ส่ง
ไปครับส่งไปครับตัวลงมือ
ไก่กี่นะไก่หกเหรอ
นั่งก่อนนั่งก่อนเลยผมถ่ายรูป นานๆยัง
อาจารย์เย้
ถ้าเอารถตรงนี้มันไม่มีปูนนะรถจอด
แล้วที่ได้กินไปนี่สดเหรอ
เอาเลย
ทุกคืนทุกคืน
ข้างหลังเลยนะ
ใครคือมองแต่หม้อ
เมื่อคืนนี่มีเลือดอะวะ
ต้องเอาเลือดมาใส่
พี่มองมองถ่ายนี่นะพี่มอง
ไอ้ป้า ค่อยหมุนนะเวลาถ่ายค่อยหมุนดูเรื่องเวียนหัว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะถ่ายด้วยนะ
ใช่เออ
ห้องน้ำเลยไปถ่ายห้องน้ำห้องน้ำไปห้องน้ำไปถ่ายห้องน้ำ
ลากเรือคืนเลย ลากเรือผม ลากเรือผม
มีคนบอกเต้นอนโก
คุณถ่ายอะไรเนี่ย
นอน
ถ่ายคนอยู่
แม่งบ้านที่บังเป็นอะไรที่แบบทรมานมากอ่ะ
เต้เต้นอนไม่ได้อ่ะวันเสาร์อ่ะ
เครื่องกลอ่ะเครื่องกลอ่ะ
ได้คนอะไรนะ
เครื่องกลดังมากเลย
เต้เต้ผมไปนอนห้องเต้ได้ป่ะแล้วตอนเช้าออกไม่เป็นไรพี่
ดูดูดู
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เวลาเยอะเวลาเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบเร็วๆหน่อย เอาเวลา
ไม่รีบไม่รีบรออยู่
โชกพี่โชกโชก
รออยู่
แต่นะคนเราเนาะกินแค่อิ่มเนาะบางทีแบบหิวแบบ
มันเจ้าของเดียวกันแต่ที่นี่ดีกว่า
เจ้าของเดียวกันกับโทนาเปล่า